เจ้ากำลังจะไปไหนทาวิน ข้ารู้จักถ้ำลับที่อยู่ในป่า หากเรารีบเอาไข่มังกรไปซ่อนเอาไว้ อันธิกาจะไม่มีทางหาไข่มังกรเจอแน่
ไลลา ทาวิน รีบหนีไป
ไปทาวิน
อย่าหวังว่าจะได้ไข่มังกรไป
หลีกทางไป ไอ้พวกอ่อนแอ น่ารังเกียจ
ถ้าแกอยากได้ไข่มังกร ก็ข้ามศพข้าไปก่อน
ข้าจะสงเคราะห์ให้
ท่านแม่
รีบตามน้องไป ไม่ต้องเป็นห่วงแม่
ระวังตัวด้วยท่านแม่
เจ้าด้วย
ถ่วงเวลางั้นหรือ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร มาถ่วงเวลาอันธิกาผู้ยิ่งใหญ่ได้
แล้วเจ้าคิดว่าตนเป็นใคร ถึงได้บอกว่าตนยิ่งใหญ่เหนือผู้อื่น